สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้ชมชีวิตประจำวันของกานิกานะ อันนี้ที่เห็นน่ะทางเข้าสวน อืม กานิกาก็ไล่ทายา สมานแผลเข้าไปเรื่อยๆ ทาเฉพาะข้างล่างอ่ะมันจะเสร็จเร็วแล้วเดี๋ยวขึ้นข้างบนมันไม่เยอะแป๊บเดียวมันก็ไม่แป๊บนึงอ่ะมัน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 ไอ้นี่ไงตอนย้ายกระไดอ่ะข้างบนสอดเข้าไปซอกนู้นซอกนี้เนี่ยมันไอ้นี่มากแล้ว มันเป็นแผลเยอะมันต้นมันเก่า ต้นนี้จริงๆอ่ะตัดทิ้งก็เลยผูกเชือกเอาไว้ แต่ว่าเขาอ่ะยังให้ลูกได้อยู่ ให้ลูกได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่อร่อยแล้ว ทีเนี้ยลูกเนี้ยก็จะไปทำแบบว่าน้ำน้ำผลไม้ น้ำปั่นผลไม้ที่ว่าเขารับซื้ออ่ะเออ ถ้าเราชิมแล้วไม่อร่อยอ่ะ เนี่ย ข้างในอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นโพรงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ตัดเหมือนแขนมันอ่ะ ถ้าเราไม่ตัดมันออกอ่ะ มันมีกิ่งก้านสาขามันกางแขนออกมาเนี่ย เนี่ยมันผุแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย มันก็มีเห็ดขึ้นแล้วมันก็เป็นมันเน่าอ่ะ มันหนอนอ่ะ มันผุก็เหมือนคนเป็นมะเร็งอ่ะเนาะเอาเอาเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะเหมือนคนเป็นมะเร็งอ่ะ มันกัดกินเข้าไปข้างใน แล้วมันก็กินเข้าไปในลำต้นไปถึงข้างล่างอ่ะ ใช่รากอ่ะ มันอาจจะแข็งแรงสมบูรณ์ก็จริงอ่ะ แต่ลำต้นมันไม่ไหวแล้วไงแล้วต้นเนี้ยยี่สิบกว่าปีกับสามสิบปีแล้วอ่ะ ที่คนเก่าก็ทำอ่ะ ทีนี้เราไปเราก็ไม่ทายาไง เพราะถ้าทายา มันก็มีประโยชน์อะไร มันเปลืองเพราะเราจะตัดทิ้ง แต่ถ้าเกิดว่า เราตัดทิ้งไปเป็นบางส่วนแล้วบางอันบางต้นบางบางบางแขนมันดีอย่างเงี้ย เราก็จะเอามาชำกิ่งเอาเอาพันธุ์อื่นมาชำผสม เนี่ยเขาก็เกิดใหม่ แต่จริงๆอ่ะเดี๋ยวปีนี้ก็ตัด คุณชายเจ็ดอ่ะมันเสียดายกว่ามันจะออกลูกก็ต้องใช้เวลาการปลูกอ่ะสี่ปีอ่ะอย่างต่ำอ่ะมันถึงจะออกลูกให้เราอ่ะน่ะ ที่เอามากองไว้อ่ะยังไม่มีเวลาปลูกเดี๋ยวขุดดินแล้วฝังไว้ก่อนแล้วเราจะปลูกแล้วค่อยดึงออกมาขึ้นมา ต้นนี้จริงๆก็ตัดทิ้งแต่ว่าลูกมันก็ให้ลูกโอเคอยู่แต่จริงๆเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ ทีนี้ว่าก่อนเราจะตัดอ่ะ เราก็ต้องปลูกต้นใหม่เสริมก่อนไงเพราะไปชดเชยกัน เนี่ย เนี่ยเนี่ยจริงๆมันมีเสียมเล็กแซะใช่ป่ะเนี่ย เห็นป่ะเนี่ยแล้วดูเดี๋ยวที่เราตัดไปอ่ะ เนี่ย ดินมันเข้าไปอยู่ได้ไงเนี่ยมันเข้าไปอยู่กวงไปถึงข้างในเลยนี่ขนาดเป็นต้นนะ มันเหมือนมะเร็งอะแล้วข้างในมันก็โบอันนี้ลองแทะแทะให้ดูเฉย เมื่อก่อนนะกานิกาเอายาราดลงไปโอ้โหอย่างเปลืองเลยยา มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ มันกินอ่ะเหมือนคนเป็นแมงฟันผุอะไรประมาณเนี้ย กานิกาก็ไล่ทายาส่วนเนี้ย ทาข้างล่างอ่ะสองวันก็ เสร็จถ้าทาจริงๆอ่ะ ทำคนเดียวนะ คุณชายเขาก็มีงานหน้าที่ทำอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเผา พรุ่งนี้ก็เผา เผากิ่งมันมันเกะกะไง แล้วก็พรุ่งนี้แดดดีอีกวันหนึ่งสงสัยวันมะรืนอ่ะฝนตกสองวันละมั้งอืม หิมะคงไม่ตกแล้วล่ะค่ะแดดดีทุกๆวันแล้วตอนเนี้ย พรุ่งนี้ก็จะเอาไส้กรอก อีสานมาย่างไส้กรอกข้าวชอบทานไส้กรอกข้าวมากๆอ่ะ แล้วก็ ไส้อั่วมีอยู่ในช่องฟิต ถ้าการนิกามีเวลาก็ทำแบบทำเองง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ไส้อะมันไม่มีไงใช้ใช้ไส้สดแล้วมันเราไม่มีเวลาทำใช่ไหมไส้เทียมก็ต้องไปหาซื้ออีก ทีนี้ก็เลยสั่งเพื่อน คนเหนือเขาทำมาให้ สั่งมาสองโลกว่าแล้วก็ไส้กรอกข้าวก็ สองโล แล้วการนิกาก็แช่ฟิตแช่ฟิตเอาไว้เดี๋ยวก็เอามาย่างในสวน ฟันก็ไม่ได้ขโมงถึงที่บ้าน นี่แหละคือการทำงาน เนี่ยพอมาทาถึงต้นเนี้ยเออก็ให้ดูเนาะ แต่ดูอ่ะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับคนที่ไม่ได้ทำสวนดูไปก็เออ มีแต่ต้นไม้เนาะ มันไม่มีกิ่งก้านสาขาอะไรที่จะผลิใบเพราะว่ามันยังไม่ถึงฤดูมันไง เดี๋ยวตอนมันออกดอกอะสวยมากสวยเหมือนซากุระเลยแหละ อืม ที่ให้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 พี่ๆที่อาจจะทำเกษตรกรหรืออะไรก็พี่ๆเขาคงเก่งรู้อยู่แล้วเนี่ยขอนไม้เดี๋ยวก็ขนไปวางไว้หน้าถนนให้ให้ให้คนเขา อยากได้ไปเนี่ยเนี่ยที่เมื่อกี้กิ่งเมื่อกี้ที่ที่กันบอกอ่ะเนี่ยมันจะเป็นเงี้ยมันเข้าไปอยู่ได้ไงอันนี้ต้นมันนะ กานิกาก็งงง เนี่ยเนี่ยลำโพงมันเนี่ยเนี่ยลำต้นตัดมาเป็นข้อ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 ได้ได้ห้าหกข้ออ่ะ ต้นมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันผุโอ้ไม่อยากเชื่อเลยเนาะ อย่างพี่ๆที่ทำสวนทำเกษตรกรอ่ะคงรู้เขาเข้าใจอ่ะกานิกาเข้าใจอธิบายไม่ถูกหรอกเพราะกานิกาไม่ได้เป็นพวกนักเกษตรโดยตรง อันนี้ก็มาแทะแทะแทะ ดินมันเข้าไปอยู่ได้ไงงงมากอันนี้เพิ่งตัดเมื่อปีนี้นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเพิ่งตัดมันมาเนี่ย เนี่ยต้นมันอะที่เห็นนั่นอะ โอ้โหมันเข้าไป เนี่ยเนี่ยมันเข้าไปอยู่ได้ไงเนาะ พวกพวกหนอนแมลงมดมันเข้าไปเอา มันมันเหมือนเอาเข้าไปทำรังหรือเปล่าประมาณเนี้ยเนาะ ไอ้กัดกินอะเราไม่ว่าหรอกแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ได้โหตลกมากเนี่ย ปากมันแข็งแรงมากพวกหนอนพวกแมลง กานิกาอยู่แบบนี้กานิกาก็รักเนาะเออเราก็สังเกตเขา เขาก็เหมือนคนนี่แหละมีชีวิต นี่เขายังไม่ตายนะเนี่ยมีรากอยู่ข้างล่างแต่ไม่ไหวแล้วไงต่อให้มีรากก็ ไปละสลบ เดี๋ยวก็ใกล้จะพักเที่ยงแล้ว กานิกาก็ยามว่างไม่ทำอะไร อันนั้นก็รถอีแตนคันเก่า นี่ก็ รถสำหรับพ่นยาทุกสวนเนี่ยรถคันนี้น่าสงสาร เดี๋ยวคุณชายก็จะซื้อใหม่อีกคันหนึ่งก็แพงเหมือนกันแหละ มันมีหลายราคา ถ้ามือสองก็ประมาณ สี่ห้าแสนมือหนึ่งก็ล้านกว่าบางอันก็ สามสี่ล้านบางเครื่องนะคนรวยเขาจริงๆเขาถึงใช้กันมันมีไอ้นี่หมดเลยกระจกคลุมเหมือนรถแข่งอ่ะ คือพ่นยาแล้วไม่โดนมีแอร์อีกต่างหาก อย่างเราคนจนใช่ปะ เนี่ยกานิกา กาแฟ ก็มีกานิจริงๆแล้วกานิกาไม่ดื่มกาแฟหรอก จริงๆเลยอะนะ ทำงานแล้วปากมันว่างไงก็จำไปจิบไปแต่ตอนนี้ใกล้จะพักอาหาร อาหารในนี่แล้วมื้อ มื้อเที่ยง อันนี้ดื่มดื่มเป็นยาเฉย แต่ถ้าเราไปอยู่ที่สวนอื่นเขาอะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ธรรมชาติมากๆ เนี่ยอยู่คนเดียวไม่ต้องทะเลาะกับใคร เมื่อก่อนนะมีน้องเอ่อน้องชายเพื่อนของน้องชายบอกเจ๊ เจ๊อยู่ญี่ปุ่นนะถ่ายวิดีโอทำ YouTube สิแต่เขาไม่ได้พูดเรื่องรายได้หรืออะไรนะและกานิกาก็ไม่ได้แบบโอ้โหแบบอะไรประมาณนั้นน่ะเป็นคนนิสัยคล้ายผู้ชายแบบ คนใจใหญ่บ้างนะใจใหญ่แล้วก็ใจดีด้วย แล้วก็พูดตรงมากด้วย หัวใจไม่มีเสแสร้งทำ YouTube เจ๊ถ่ายวิวสวยๆมาเมื่ออยู่ญี่ปุ่นน่ะเออเด็กคนนี้ก็เพื่อนน้องชายก็ทำคอนวอยนี่แหละ อยู่กับพวก ดาราพวกวงดนตรีอะไรประมาณนี้แหละเราไม่ค่อยไปสนใจชีวิตเขาอันนี้ตัดไปเมื่อสองปีที่แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องมาทายาอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะมันเริ่ม ถ้าฟันก็เหมือนหินปูนมาเกาะเชื้อโรคเดี๋ยวก็ต้องมาทายาต้องขูดมันด้วย เนี่ย เหมือนเราตัดตัดไปแล้วอะ มันแตกใช่ไหมกระดูก ต้นเนี้ยทาเสร็จแล้วข้างล่าง เดี๋ยวต้องไล่ขึ้นข้างบนอีกนะ กนิกาเดี๋ยวก็เริ่มอาหารเที่ยงแล้ว กับแกล้มก็มีพร้อมทั้งกับข้าว ชื่นใจ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อและรำคาญกานิกานะ กานิกาไม่ได้มาหวังรายได้หรือว่าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะ หัวใจลึกๆมันก็ใช่แหละ แต่ไม่ได้ตั้งความหวังและคาดหวังอะไรถึงขนาดนั้นจนแบบ จะต้องมามีความวุ่นวายในเรื่องการทำ YouTube ไม่ใช่ เพราะหนึ่งกานิกายังไม่เก่ง ตัดคลิปก็ยังไม่เก่ง ยังไม่ได้ลง เนื้อเรื่องข้อเนื้อเรื่อง แล้วก็ยังทำดนตรีทำอะไรไม่เป็น เพราะมันไม่มีเวลา กานิกาก็ถ่ายทำแบบเออมีความสุขได้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแนะนำเตือนสอนกานิกาได้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบเย็นๆค่ำๆ